ใครอยากขับ Let's team โอเค เกือบลืมเป็นภาษา โอเค เขาขับนะครับเล็กน้อย เฮ้ย เลยแล้ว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  มีคนไทยด้วยบานาน่าอโรล่าเก้าอี้ไว้ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว พัดลมมันเป่ากระดาษแล้วมันมีเสียง ฮึม อุ้ย อุ้ย เกือบ เพื่อนเราเกือบตาย มาเก็บโจรนะครับ โจรมันขายดี ของดีเลยอ่ะ เพื่อนไม่เก็บไว้อ่ะ เอา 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 <laughs> ทำทำไมครับ ฆ่าหมาทำไม ได้ อยากฆ่าหมาที่ผมขี่หมากลับเอง กลับกันไปเลย <laughs> อ่า ขี่ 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 <coughs> โอ้ ไม่กอด ระวังเดี๋ยวตาย ผมกลายเป็นแผนกยิงปืนแล้ว เฮ้ย ในนี้นาฬิกาทอง สวย มืดแล้ว กระสุนผมเหลือ สิบสองนัด น่าจะซอมบี้ไหม โอเค ไม่สวย อย่างนี้ไม่สวย เฮ้ย แต่หมาป่ามันแพงนี่ว่า ฮะฮะฮะ ดีมากเพื่อนที่ไม่เบรก คิดถูกแล้ว คิดถูกแล้ว อย่าก็อย่าเบรกด้วยนะ ทีเนี้ย แย่แล้ว แย่แล้วมันอยู่นั่น มันอยู่ใต้ท้องรถ แน่นอนว่าโจรมันได้แบบโคตรคุ้ม รวย รวย ผมเดี๋ยวผมซื้อ กระสุนเพิ่มแล้วก็ที่ชุบนะครับ แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันฮะ สองอันจะเป็นอะไรไป ก็ ก็เล่นสองคนอ่ะนะ ยามา นี่ให้ผมใช้นะครับ อุ้ย ของใหม่ เฮ้ย บ้านใหม่ ผม ผมเพิ่งรู้มันอัปเดต เฮ้ย มีไม้คาร์ดด้วย เรียกรถไฟ เออ รถไฟ ข้างใน โอ้โห อุ้ย น้ำมันเยอะ น้ำมันเยอะมาก โอเค คุ้ม คุ้ม น้ำมันโคตรเยอะ เฮ้ย ไม่ ไม่ เราต้องเก็บโจร อุ้ย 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 แย่แล้ว แย่แล้ว ผมหล่น แต่แต่มันแย่อันนี้แย่จริงมันมืดแล้วนี่หว่า เฮ้ยขึ้นหมาป่าอีกแล้วผมไม่ ผมโดนเพื่อนทิ้ง ลอล ตลกเฉย ขำไปก่อนอืม อยากได้ปืนไหมโอเคดีมาก ดีมากนักรบ เฮ้ยไม่ใช่ผิดที่ นี่นี่นี่ รับไป มารับปืน ของเจ้า ผมจะล่อให้เพื่อนไปยิง ผมก็แอบอยู่บนรถไงเป็นไงความคิดดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเจอบางอย่าง ผมเจอไรเฟิลนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ไรเฟิลจริง โอ้แต่ผมเจอกระสุน shotgun คืออะไรอ่ะคืออะไร what what ผมทิ้งกระสุน shotgun ให้เพื่อนก็ไม่ได้อ่าชีวิต อุ้ยมันยังไม่ตาย ตีมันก็ตายแล้วไม่คิดหน่อยอ่ะ โอ้ ว่าถ้าคืนหมาป่าก็ดีอยู่นะ เพราะว่าผมหมาป่ามันแพงนะผมฟาร์มหมาป่าได้ เหมือนเคลียร์รถอะมาตรงเนี้ย โอเค มีกระสุนยี่สิบสี่นัดเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันเอามาจากไหนผมซื้อมาอันเดียวได้ยี่สิบสี่นัด ก็ดีเหมือนกัน ฮะ Molotov ถามจริง Molotov ผมได้ Molotov แล้ว อันนี้แหละจะเป็นยุคมืด เงี้ย ไรเฟิลเลย ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ต้องใช้ เฮ้ยโย่โคตรโหด มันโยนแล้วมันจะระเบิดไหม มันต้องจุดใช่ไหม ถ้าที่ผมคิดนะ เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใคร ฮู้เอ้าแล้วเพื่อนเก็บ shotgun ไปทำไมเนี่ย ข้างหลังข้างหลังมี ข้างหลังมีกระสุนป้อมปืนอยู่ดีมากกระสุนป้อมปืนโอ้ ป้อมหาย อ่ะป้อมหายไปไหนเพื่อน ไม่รู้ make sense มากเลย ป้อมหายถ้ามันรู้คงจะไม่ใช่ คงจะไม่หายใช่ไหม อืม เข้าใจได้ ส่วนกระสุนก็น่าจะต้องซื้อนะครับ ขาดห้าบาทก็ ก็ ก็ขอละกัน ขอละกัน ถือว่าขอ โคตรเหลี่ยมอะ ถ้ามีถ่านขายนะ ผมน่าจะต้องซื้อถ่านกระสุน เฮ้ย ไม่ใช่กระสุน กระสุนมาจากไหนเนี่ย อยู่ดีผมเผลอแรนดอมพูดว่ากระสุน คำ มานี่ มานี่ คำเฮีย เพื่อน หันมาอ่านหน่อย หันมาอ่าน นี่ ผมเจอปราสาท เฮ้ย เม็กซิโกอ่ะ ผมถึงเม็กซิโกแล้วเหรอ เม็กซิโกอีกสี่สิบกิโลเมตร <laughs> อันนี้อเมริกา อเมริกา เบี่ยวแล้ว อุ้ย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  ไม่สวยเลยอย่างนี้ โอ้ ไม่ไม่ช่วยชีวิตเพื่อน ช่วยชีวิตเพื่อน อ้า ดื่ม ดื่มน้ำมันงู โอ้ โอ้ my god ดีนะผมดื่มน้ำมันงูได้ เอ๊ะ ตื่น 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 เราต้องไปแล้ว เข้าไปได้เลย น่าจะไม่มีตัวอะไรแล้วนะครับ ที่แน่ๆคือผมรวยแหละ คือตอนนี้รวยแล้วอะ เพื่อน เพื่อนยังไม่เข็ดอีกเหรอ เพื่อน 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 โอ้ย แหล่งฟาร์มตังค์ชั้นดี แย่หน่อยนะครับ ผมจะตายแล้ว อู้ ผมโดนทำอาหาร เพื่อนทิ้งปืนอีก อ่า ชีวิต อ่า อ่า ดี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  ดีจริงๆ ข้างหลัง ข้างหลังอยู่ ข้างหลังเพื่อน ข้างหลังคุณมีอะไร เพื่อน go back กลับแล้ว กลับได้แล้ว พอได้แล้ว กระสุนหมดแล้ว <laughs> No อะไรกันครับเนี่ย โคตรมันนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวมาเล่นใหม่คลิป อี พี หน้า น่าจะหลายประมาณสองสามวันมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมว่างวันไหนก็อัดวันนั้นแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บาย